วิธีทำภาพปกคลิปแบบง่ายๆ แต่ดูมืออาชีพมากนั้นทำยังไง เดี๋ยวครูนอร่าจะสอนให้ในคลิปนี้ตามไปดูกันเลยค่ะ แอปที่ครูนอร่าเลือกใช้คือแอป Canva นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกภาพหน้าปกช่อง YouTube ค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกคำว่าว่างค่ะ อันนี้คือง่ายสุดละคือเลือกว่างสำหรับเพื่อนๆที่ขี้เกียจไปเลื่อนหานะว่าจะเอารูปแบบไหนดีก็ว่างไปได้เลยนะคะ เทคนิคคือให้ไป search หาคำว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แล้วก็ไปเลือกมาสักรูปหนึ่งสีอะไรก็ได้ แล้วเรามาเปลี่ยนสีในนี้กันค่ะ ครูนอร่าเลือกเป็นสีแดงแล้วกันเนาะ เทคนิคก็คือให้ตะแคงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เอียงๆหน่อย เห็นไหมให้มันอยู่แบบพาดพาดแบบเนี้ย มันจะดูแบบดูมีอะไรมากขึ้นดูดีมากขึ้น แล้วก็เราก็ไปเลือกรูปภาพของเรานะมาใส่ พอเลือกรูปภาพเรามาใส่มันจะเกยแบบนี้ใช่ไหมมันดูไม่สวย เราก็ต้องไปเปลี่ยนตำแหน่งของสีแดงสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรานะ ไปปรับตำแหน่งให้มันกระเถิบขึ้นมาอยู่ด้านหน้าทับภาพของเรานะเลื่อมๆแบบนี้ประมาณนี้ หลังจากนั้นค่ะ เราไปเลือกข้อความค่ะ เลือกตรงคำว่าเพิ่มหัวเรื่องนะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปค่ะ อันนี้ก็คือครูนอร่าจะใส่ชื่อครูนอร่าไว้ที่ปกนะคะ ขอเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็เลือกตัวอักษรเป็นฟอนต์ medium แล้วกันค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกฟอนต์ที่เพื่อนๆชอบได้เลย เพียงแต่ว่าเน้นที่ว่าอย่าให้มีหัว ภาพจะดูสวยดูแพงต้องไม่มีหัว อันนี้เป็น key เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่ชื่อของปกคลิปที่เราทำนะคะ อันนี้ครูนอร่าก็ไปเลือกตัวอักษรแบบนี้มานะคะ เพื่อจะให้มันดูแบบมีอะไรแบบเรืองแสงเหมือนติดหลอดไฟให้ตัวอักษรของเรา <laughs> นะคะ เลือกไปนะคะ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนค่ะ พิมพ์นะคะ พิมพ์ประโยค พิมพ์พาดหัวที่เราได้เลือกเอาไว้ แล้วเราก็ปรับแต่งจัดให้มันพอดีเท่านี้เลยง่ายมาก